เจ้าพระยา สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราล่องเรืออยู่
สวัสดีครับ
กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ทำไมไม่มารถเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
บ้าบอคอหอยพอกเราจะไปกิน ข้าวกันนะที่ร้านพี่บอยใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านพี่บอยพี่ซิ่งเลย
พี่บอย ไป เย้ มาแล้ว
ลายเวลามาเปไฟควายลายเวลา
ถอยหลังนะ
นะครับช้าๆนะครับเดี๋ยวผมจับเรือให้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ
มา
ครับครับ
มาเรียบร้อยแล้วครับเชิญขึ้นนะครับ
ยกมา
โก้พี่ออสเชิญขึ้นครับผม
วันนี้ผักตบเยอะหน่อยปกติไม่ค่อย
ใช่ครับผม
ถ้าเรือไปจ้า
อย่างนี้ มาได้ผักตบเดี๋ยวจะโดนผักถีบ ขอบคุณมากครับพี่เอ๋ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เอ๋
โอเคครับพี่เอ๋แล้วเจอกัน
ขอบคุณพี่เอ๋ขอบคุณมาก
นะพี่เอ๋มาส่งนะฮะ
ไปเดินนำไปเลยไป
บอกเลยคุณผู้ชมคือเราจะไม่รู้สึกว่าเราเมาเรืออะไรเลย
เรามาได้ปกติอันนี้ผมมาทางเรือนะ
ฮะ
มาทางเรือเดี๋ยวแนะนำแขกก่อนวันนี้ครับพี่บอย
สวัสดีครับสวัสดี
พี่บอยสวัสดีครับ
พี่บอยร้านนี้ชื่อ
ครับ
Good Boy
บอยริเวอร์วิว
River View
ใช่
คือลูกค้าจะต้องมาทางเรือแบบพวกผมใช่ไหม
มีทางรถด้วยฮะมาได้สองทาง
อ๋อมีทางรถเหรอ
ถ้ามาทางเรือมันจะใกล้กว่าเพราะมันจะลงที่สนามบินน้ำแล้วข้ามเรือมา10
อ๋อ
บาทอย่างเงี้ยมันจะมีเรือข้ามฟากประจำแล้วเรามีท่าเรืออยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อที่นี่มีท่าเรือประจำ
ก็คือจอดหนูจอดรถสนามบินน้ำได้
ใช่ ใช่
แล้วก็หนูข้ามเรือมา
ใช่วัดตำหนักใต้จอดปุ๊บเรียกเรือ10
แต่
บาทนั่งมาถึงที่ร้านเลยขึ้นท่าเรือนี้เลย
อ๋อเหรอแต่พี่ออสเนี่ยเป็นคนแบบว่าแบบ
กลัวน้ำเงี้ยเหรอ
เรือดื้อ
จะคืออะไรเรือดื้อ
เป็นคนไม่เข้าท่า
ว้าย
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอดนอกท่าก็ได้
ไม่เอาสิแหมไม่เอาสิพี่บอยแล้วถ้าสมมติมาด้วยทางรถอ่ะพี่
ลงสะพานพระนั่งเกล้ามาถึงแยกเลี้ยวขวาเข้าท่าอิฐผ่านอบตท่าอิฐมาก็ถึง
อ่า หนูว่าปักหมุดได้
ใช่
ปักหมุดได้
เมื่อแต่ทางมันจะอย่างนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ใช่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 
เวลาทางมามันจะ
ก็คนบอกว่าเป็นคู่แข่งปลายร้อยโค้ง
คืออะไร
ใช่
แต่เวลาคุณมาคุณไม่ต้องกลัวนะคุณไม่หลงแน่เพราะเจ้าของร้านเขาจะใส่เสื้อตัวเนี้ยแต่งตัวแบบนี้กับแว่นแบบเนี้ยชี้ทางคุณตลอด
ตัวนี้ แล้วชี้บอก
พี่บอยแล้วไปไงมาไงถึงมาทำร้านอาหารนะพี่
จุดเริ่มต้นนะพี่บอยอยากรู้ว่ามาทำร้านนี้ได้ไงครับ
เป็นคนชอบทำอาหารหลักๆเป็นคนชอบอยู่กองถ่ายเราทำอาหารให้ทีมงานกินให้นักแสดงกินอะไรเงี้ย
พี่เอา
เป็นคนชอบทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เต้าหู้
อันนี้คือเต้าหู้ยัดไส้เบอร์เกอร์กู๊ดบอย
นี่แหละนี่แหละ
มันก็จะเหมือนเป็นแทนขนมปังแล้วก็เอาเป็นเต้าหู้แทนตรงกลางก็เป็นหมูสับ
โดยอาชีพพี่บอยตอนนี้คือเป็นผู้จัดละครถูกไหม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วพออยู่ในกองเราเป็นผู้จัดแล้วก็ทำกับข้าวให้
ใช่ให้ทีมงานกินอะไรเงี้ย
ทีมกิน
พี่บอยทำกับข้าวในกองนี่คือต้องการที่แบบต้องการจะทำอาหารหรือว่า save งบครับ
ไม่ได้ save แต่ว่าเราจะมีแม่ครัวประจำกองแต่เราก็จะพยายามทำเมนูนู้นเมนูนี้ก็บอกเขาทำไปอะไรเงี้ย
พี่บอยอร่อยมาก
คือจริงๆตัวเขาก็อยากทำให้ตัวเองกินเองอะแหละแล้วก็เผื่อคนอื่นด้วยคุณกินอันนี้เป็นไงเต้าหู้เบอร์เกอร์อะไรเนี่ย
อร่อยไหม
จริงๆของเขารายการแล้ว
อืม
อร่อยหนูเป็นคนที่ไม่จริงไม่ค่อยกินเต้าหู้
อ๋อ
แต่เต้าหู้ทอดกิน
เดี๋ยวนะเป็นคนไม่ชอบกินเต้าหู้แต่ถ้าเต้าหู้ทอดกิน
แต่เต้าหู้ทอดกิน
คือเต้าหู้แบบใส่ต้มจืดอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นมันจะนิ่มๆไม่กินใช่ไหม
แต่ถ้าเต้าหู้ทอดเนี่ยกิน
ข้าวผัดโบราณอันนี้เราชอบมากคือมันเป็นข้าวผัดกับซอสที่มันแบบแห้งๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันร่วนหมดเลยตัวเม็ดข้าวมันจะมีตัวน้ำซอสของข้าวผัดเนี่ยเคลือบอยู่ทั้งหมดเลยแล้วมันแห้งมันอร่อยมาก
มันจะเหมือนที่เราสมัยที่เรากินเด็กๆที่แบบที่บ้านทำให้กิน
เออ
ใช่ใช่
ข้าวผัดแห้งๆอ่ะ
คุณยายคุณย่าทำอะไรเงี้ย
ใช่พี่บอย มันแห้ง
อร่อยมาก
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่บอย
อันนี้ลูกชอบแน่พอทำให้ในกองเสร็จปุ๊บแล้วมันลามมาเปิดร้านอาหารเลยได้ยังไงอ่ะ
ก็หมายถึงว่าอยากลองเปิดร้านเล็กๆตอนแรกคิดว่าแบบเปิดร้านเล็กๆที่แบบเพื่อนฝูงมาเจอมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มาสังสรรค์กันอะไรเงี้ยนะพี่เนาะ
ใช่
แล้วพี่มาเจอตรงนี้ได้ยังไงวิวมันดีมากคุณผู้ชม
ทุกคนถามหมดมาตลอดเลยว่ามาเจอได้ยังไง
ใช่
เออมาเจอได้ยังไง
Marketplace
คืออะไรวะ
search โทรศัพท์ Marketplace ที่เขาจะขายสินค้าทุกอย่างให้เช่าให้ทั้ง
อ๋อเหรอ
อันนี้ใน Facebook
รถทั้ง Facebook เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆจนเจอก็มาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของเดิมเขาเป็นอะไรพี่
เป็นบ้านอยู่อาศัยธรรมดา
อันนี้คือพี่เช่าเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
แล้วก็ต้อง renovate ไปเยอะไหมพี่
ใช่ใช่
ถ้ามา Good Boy River View ที่อยู่ตรงท่าอิฐนะสิ่งหนึ่งที่พี่ออสต้องกินคือตัว
หมูกระทะใช่ไหม
หมูกระทะมันยังไงเป็นยังไงอ่ะพี่บอยเพราะว่าหมูกระทะพี่บอยมันไม่เหมือนแบบไอ้ที่หนูกินแถวบ้านที่มันเป็นเตาโค้งๆอ่ะมันต้องกิน
ใช่
ก็คือเราก็ว่ามันสวยดีมันเป็นเตาทองเหลือง
ยังไง
ทองเหลืองมันดีกว่าอลูมิเนียมเพราะว่า
ใช่มัน
อย่างน้อยมันเนี่ยตั้งมาตั้งนานแล้วยังไม่ไหม้เลย
เออใช่มันจะไม่ไหม้มันจะไม่ค่อยดำ
เออ ใช่เนี่ยตั้งมาตั้งนานแล้วแล้วก็ยังไม่ทำให้กินด้วย
ไม่
เฮ้ย
แล้ว
นี่อาจารย์ผมทำไม่เป็น
คือ แล้วคือกระทะมันก็ขัดง่ายไม่ต้องใช้ซันไลต์ขัดเหมือน
ใช่
แล้วมันปิ้งเหมือนกันเลยไหมพี่บอย
ลองดูอ่ะลองดู
เฮ้ย
จริงๆก็เรซิน
อันนี้เราขายไซส์นี้เลยป่ะ
ไซส์นี้ก็มีอันนี้คือไซส์ใหญ่สุดของที่ร้าน
เดี๋ยวให้กล้องจับให้ดูนะอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
1,990ฮะ
คือไซส์นี้เลยถูกไหมแล้วมันมีไซส์เล็กไหมพี่บอย
ใช่ มันจะมีเริ่มตั้งแต่390
390สำหรับครอบครัวมา2คนถูกไหม
ใช่แล้ว4คนก็590แล้วก็6คนก็1,090
อ๋ออันนี้คือ6คน
ใช่
อันนี้6คนเขาทำถูกไหมหรือว่าเขาต้องปิ้งตรงกลาง
ตรงนั้นแหละถูกแล้ว ถ้าตรงกลางเขาเรียกว่าต้ม
อันนี้มันเหมือนแบบเป็นหม้อจิ้มจุ่มสุกี้ด้วย
อ๋
ใช่
ปิ้งย่างแอนสุกี้
อ อ๋อทีนี้พอไอ้ตัวอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมพี่อ้อไม่รู้จักไม่มันกินไม่เป็นจริงๆคืออยากกินแต่มันให้หนูทำให้
มันก็เหมือนจะมีชาบูด้วยไงตรงกลางสำหรับคนที่ชอบเป็นลวกๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเห็ดใส่น้ำซุปให้เอาเห็ด
จุ่มๆอืม
คือผมอยากกินจริงๆแต่ผมทำไม่เป็นจริงๆ
จริงอายุ โตจนเลียตูดหมาไม่ถึงแล้วทำไม่เป็นจริงๆ
อันนี้เรียกว่าโตเหรอ
ได้ฮะ
ก็โอเคนะอย่าเรียกว่าแก่แล้วกัน
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ทีนี้มันมีจิ้มจุ่มอันนี้แล้วเวลามาร้านพี่บอยต้องสั่งอะไรเพิ่มอีกครับ
ใช่ ซี่โครงหมูอบ
เฮ้ยเดี๋ยวลองหน่อยลองหน่อย
อ่ะลอง
ซี่โครงหมูอบ
อันนี้คือพี่ทำเอง
เหรอ
ใช่
ไม่กินละเอากินอย่างอื่นดีกว่าอ๋อซี่โครงหมูอบเดี๋ยวลองขออนุญาตคุณผู้ชมครับอ๋อไม่ได้ใช้ช้อนกลาง
<laughs> อ่ะงั้นอะไรเนี่ย
ไม่เลยนี่เลยไอ้นี่แพ้กุ้งวางนี่เลยพี่วางหน้าเลยเอานี่เอากล้ามมางี้
พี่เอาไปด้านนู้นเลย เนี่ยวางหน้า เดี๋ยวนะก่อนไปถึงเขาก่อนไปถึงเขาขอนี้ก่อน
อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งไว้เนี่ย
ชิมซี่โครงหมูอบ
อ๋ออันนี้มันจะเป็นตัวส่วนกระดูกอ่อนเลย
ใช่ มันก็จะนุ่ม
พี่บอยแล้วพี่บอยไปเรียนทำกับข้าวอะไรอย่างนี้มาจากไหนอ่ะ
ไม่ได้เรียนเลยนะหมายถึงว่าก็ใจรักชอบทำก็ลองทำไปเรื่อยอะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องเป็นคนลองชิม
อันนี้ไม่ต้องชิมเลยคุณผู้ชมก็คือแบบว่าพอเอาช้อนลงไปตัวหมูมันเปื่อยแต่ยังรักษาทรงอยู่นะนี่คือทีเด็ดของการทำซี่โครงหมูตุ๋นแบบนี้แล้วก็พอกัดไปแล้วมันจะต้องนุ่มและตัวเส้นเนื้อหมูยังต้องเป็นเส้นอยู่แล้วก็ตัวน้ำซอสทั้งหมดจะต้องอยู่ในเนื้อทั้งหมด
เอาจริงนะคุณผู้ชมมันกระแดะแนะนำไปงั้นแหละเมื่อกี้กระแดะกับลุงนอกเมนูเนี้ยเมื่อกี้ก็กินอยู่กับลุงนอกอ่ะอุ้ยจานอร่อยอร่อยแหมทำเป็นแบบนี้อะไรอ่ะ
โอ้เดาได้เลยฮะเดาได้
ตอแหลตอแหล ตอแหล
จริงๆกินมาแล้ว
มันแย่งหนูคุณผู้ชมหนูสั่งข้าวผัดนี้มาข้าวผัดโบราณกับหมูอบอร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกให้
ครับ อันนึงนะถ้าคุณพาลูกมานะอันนี้คุณสั่งให้เด็กได้เลย
จริง
กินโอ้โหกระจุยเลยมากู้ข้าวผัดเลย แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปแป๊บเดียว
ยังมันท่าอยู่ท่าเรือเขาก็สัญจรไปมาจะมายุ่งอะไรเขาล่ะ
ใช่เราจะได้ยินเสียงนี้ตั้งแต่ตี 5
เรืออย่างเงี้ยอ๋อพี่บอยนอนนี่เลยเหรอเอาแล้วเวลาออกกองออกอะไรทำไง
ใช่ นอนนี่ ก็ค่อยไปอีกที
อ๋อคุณก็ย้ายชีวิตมาอยู่ริมน้ำอันนี้เลยเหรอ
แต่ถ้าร้านหยุดหยุดทุกวันพุธก็ถ้าร้านหยุดก็กลับไปอยู่ที่บ้าน
กู๊ดบอยเลี้ยววิวที่ท่าอิฐเนี่ยเปิด
หยุดวันพุธวันเดียวอาทิตย์ละวัน
หยุดวันพุธวันเดียว
ใช่
ทำไมหยุดวันพุธอ่ะอ๋อให้เด็กพัก
ไปร้านตัดผมเราชิน
บ้า
ผู้ห้ามตัดเนี่ย
คือร้านอื่นเขาชอบอยู่วันจันทร์
เออเออเออ
เราก็เลยมีความรู้สึกเปิดวันจันทร์จะได้มีคนมากินที่ร้าน
เออใช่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 
อ๋อ
เพราะคนทุกร้านอาหารจะหยุดวันจันทร์เป็นส่วนใหญ่
เออมันชอบหยุดวันจันทร์อ่ะแล้วพอเราไปวันจันทร์แล้วก็จะเด๋อไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะไปกินที่ไหน อะไรเงี้ยก็เลยเปิดเป็น
ก็กู๊ดบอยเปิดตั้งแต่ 11 โมง
ถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่มก็เป็นร้านอาหารเป็นปกติ
เป็นร้านอาหารด้วยก็มีดื่มๆได้บ้างมีวงเล่นด้วยเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
ก็คุณผู้ชมดูนะผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยู่ในกรุงเทพอย่างเราอยู่เกษตรนวมินทร์เงี้ย กับวิวแบบนี้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอ่ะอยู่ด้านหลังเราเลยอ่ะนี่คือตอนที่ถ่ายทำเนี่ยอยู่ประมาณสักบ่าย
จริง
3:30นะแล้วก็พอไล่ไปเรื่อยๆแถวๆ5 โมง6 โมงอ่ะโอ้โหมันต้องแบบแจ่มสุดๆเลยอ่ะบรรยากาศ
คือเราก็ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดไงมันก็ได้ชิลๆอะไรเงี้ยก็แค่ข้ามพระนั่งเกล้ามาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คุณมีโครงการจะทำอะไรต่ออีกไหมพี่บอยคุณเป็นผู้จัดแล้วคุณเป็นนักร้องแล้วคุณเป็นนายแบบแล้วคุณเป็นนักแสดงแล้วคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้ว
อย่างตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน
พี่บอยเป็นมาหลายอย่างพี่บอยเคยเป็นสิวยังครับพี่
แล้ว
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหมดเลยวัยแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
เลยไวเลยไว
เลยวัย
มีโอกาสที่จะพาละครของตัวเองไปเมืองนอกไหมพี่บอยครับ
ตอนนี้ยังเลยนะ ใช่
แต่มีเป้าไว้ไหมมีในใจไหม
ก็ มีคนมาคุยบ้าง ใช่
โอเคแล้วมีโอกาสจะขยายสาขากู๊ดบอยไหม
ก็รอให้ที่นี่อยู่ตัวก่อนเพราะนี่เราเพิ่งเปิดมาแค่ 2-3 เดือนเอง
อ๋อก็รอรันระบบ
ใช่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 
ใช่
ทั้งหมด
หนูว่าด้วยอาหารน่ะพี่บอยมันหลากหลายแล้วเพิ่มสาขาได้นะหนูว่า
ถ้าคุณจะมา
นั่นไปแล้วเบอร์
Good Boy Riverview นะครับผมแนะนำถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมให้คุณจองโต๊ะก่อนเพราะโต๊ะ
ใช่
ใช่
เขาไม่ได้มีเยอะมากนะครับไม่ได้มีเยอะมากเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นติดต่อตามเบอร์นี้เลย
ใช่ 081 442 9282
ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์เคยเป็นเบอร์ของเราไงเบอร์เดิม
ว่ามัน อ๋อ
ตอนนี้ยกให้
ไม่ใช่
โอเค
ร้าน
แล้วโทรไปร้านข้างๆรับไม่ได้เลยพี่
เวลาเข้ามามีที่จอดรถสะดวกหมดเลยนะแล้วก็
ใช่ครับมีที่จอดรถ
การเดินของจากที่จอดรถมาตรงนี้มันค่อนข้างปลอดภัยสำหรับครอบครัวอย่างเราแล้วก็เด็กๆคือทำไมผมพูดเรื่องเด็กๆเยอะเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้พ่อแม่ลูกอะ work มากแล้วก็ถ้าพาผู้ใหญ่มาก็ work มากเพราะว่า
ใช่
จากจุดจอดเดินเข้ามาถึงโต๊ะที่นั่งอ่ะมันค่อนข้างสะดวกแล้วก็วิวด้านข้างคุณไม่มีร้านอาหารใดมายุ่งกับคุณเลยนะ
เพราะปกติร้านริมแม่น้ำเนี่ยจะรถไม่ค่อยถึง
เออ
ส่วนใหญ่ต้องนั่งเรือมา
อ่า
ต้องอะไรเงี้ย
หรือต้องเดินเข้าซอยอะไรเงี้ยแต่ร้านเรารถถึง ใช่ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราเลือกที่นี่
เราห้ามอย่างเดียวนะ
อะไร
มาที่เนี่ย
ทำไมครับห้ามอะไร
คือรถเข้าถึงแต่ว่าห้ามขับรถเข้ามาจอดในร้านนะ
<laughs> บ้าแล้ววันนี้พอพี่เห็นวันแรก กับมันเดินทางเริ่มมีลูกค้าเยอะๆแบบนี้มาถึงวันนี้ ชอบทุกได้อย่างใจตัวเองไหมพี่
เราก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะแบบให้การตอบรับเยอะขนาดนี้นะตอนแรกที่เรามาทำก็มาทำเพราะว่า feel ตัวเองชอบแบบเพื่อนๆมากินนั่งกินเออนั่ง
คือทำด้วยชอบเลย
พี่ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
นั่งดื่มชิลๆกันกิน
พี่บอยโทษครับ
นั่งดูวิวชิลๆ
อาหารเย็นกัน เออดูวิวพูดผิดดื่มน้ำเปล่า
อ่า
<laughs> ไม่เอาก็คือมานั่งดูวิวกันชิลๆพี่บอย
ดูวิวชิล
ไออาหารพวกนี้พี่บอยต้อง test อยู่ตลอดไหม
ๆใช่ก็เราก็ต้องเช็คเรื่อยๆเพราะบางทีอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราก็ต้องเช็คดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเอ๊ะอันนี้มัน
เหมือนเดิมไหม
บกเออเบอร์เดิมหรือเปล่า
อืม
เราก็จะคอยดูอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตำหลวงพระบาง
โอ้ยน้ำจิ้มหมูกระทะอะไรวะ
ใช่
อร่อยมาก
มันจะมีสองแบบมีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มปกติ
ออกกินแบบนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ อันนี้คือน้ำจิ้มหมูกระทะปกติที่เป็นมาตรฐานที่แบบหมายถึงว่าทุกๆร้านมีแบบนี้
อ่า
คือมันจะเหมือนน้ำจิ้มสุกี้แต่ความ
ใช่
ใช่
เปรี้ยวและความเผ็ดมันเลยออกมาอีกหน่อยคุณผู้ชม
ใช่
แล้วมันหอมตัวพริกที่อยู่ในนี้เราเป็นคนไม่กินเผ็ดมากนะแต่ว่ามันอร่อยมาก
แต่ คือเราก็จะปรุงไว้ให้ก่อนบางๆคือหมายถึงว่าใส่พริกใส่กระเทียมใส่มะนาวไว้ให้ก่อนแทนที่เขาจะได้ไม่ต้องมาขอปรุงทีหลัง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันเอาไปนั่งกินแล้วก็คุณปรุงเพิ่มเลย
เออขอมะนาวเออนี่
ปรุงไม่เป็น
เออ
เราพอปรุงไม่เป็นทีนี้ก็ไม่ได้ปรุงก็ไม่เลยไม่รู้เลยว่าอร่อยเป็นยังไง
ใช่เราเลยจะปรุงให้ก่อนให้กลาง
โหนี่อร่อยมาก
เลิศอือหือ
สมมุติลูกค้าสั่งมา1,099อะไรเงี้ยเขากินไม่หมดพี่ปรับไหม
ๆฮะ บางคนเขากินไม่หมดเขาขอแบบไปผัดสุกี้แห้งให้หน่อยแล้วก็เออผัดให้เออใช่มันก็จะเป็นสุกี้แห้งเนี่ยเอาไปรวมๆให้แม่ครัวผัดมาออกมาเป็นจานให้เขาเนี่ย
ได้นะเออ เออใช่ จริงจริง เลิศเลิศเลิศ
เพราะฉะนั้นมันก็กินได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณมา
ใช่
Good Boy Riverview นะสิ่งที่คุณต้องสั่งนะหนึ่งหมูกระทะนี่ก่อนเป็นหมูกระทะริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ Goodboy Riverview ถัดมาคือ
จริง
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำอันนี้สั่งได้เลยแล้วก็เต้าหู้เบอร์เกอร์
ใช่
แล้วก็ผัดไทย
ผัดหมี่ อันนี้จะเป็นเส้นบะหมี่เพราะเราจะไม่ให้อยากให้เหมือนคนอื่น
ลอง
อ่า
ขอลองหน่อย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 
มันจะเป็นเส้นบะหมี่ผัดคล้ายๆผัดหมี่โคราชอ่ะ
อ๋อเขาใช้เส้นนี้จริงๆด้วย
ใช่เส้นบะหมี่เหลือง
ใช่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 
มันจะเหมือนเส้นโซบะประมาณเนี้ย
เออ อร่อย มันจะเป็นอีก feel นะ มันจะไม่ใช่เส้นแบบผัดหมี่ที่เรากินเป็น
ใช่
ใช่
ปกติอะถ้ากับว่าอันนี้เอามากินคู่กับตัวส้มตำทั้งหมด
ใช่นี่โอเค
เพราะอันนี้ปลาร้าเขาดีมากเลยตำหลวงพระบางอ๋อกินข้างนอกแล้ว แล้วก็ ซี่โครงหมูตุ๋นแล้วก็ข้าวผัด อันนี้อะไร
อันนี้ยำ อันนี้หมูมะนาวอันนี้
อันนี้อ๋ออันนี้หมูมะนาวปกติ
ยำทะเล
คุณผู้ชมบอกเลยว่า feel good มาก
ทรงคุณเหมือนมาอยู่นี่เหมือนคุณจะเกษียณ
อาจจะประมาณนั้นด้วยนะ
บ้า พี่บอย ต้องอยู่สร้างละคร อยู่สร้างผลงานให้เราเห็นก่อนอีกเยอะเลยอะ
กำลังจะมีอะไรใหม่ๆพี่บอยผลงาน
ก็ on air อยู่ตอนนี้ก็มีอยู่เป็นที่เป็นผู้จัดล่าสุดนะฮะ
โอเค แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาเล่นอีกไหมพี่บอยหรือว่าไม่ละ
ตอนนี้คงยังแล้วนะ
คงไม่นะ
ลืมไม่คือบางทีเราแบบก่อนหน้าที่จะเป็นผู้จัดเราเป็น acting coach
ผมเห็นพี่เป็น acting coach อยู่
ใช่ใช่
ใช่
พักหนึ่ง
แล้วพอเราเป็น acting coach สอนนักแสดงเยอะๆพอเราจะมาเล่นเองแล้วเขาแซวไง
วันนี้คุณผู้ชมครับเรามา Good Boy Riverview เรามาด้วยความคิดถึงจริง
จริง
คิดถึงมากเลยแล้วก็ล่ำลือกันในโซเชียลจัดเลยว่าตัวหมูกระทะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี้ยอร่อยจริงซึ่งวันนี้มาลองให้แล้วอร่อยมากน้ำจิ้มทั้งสองแบบเลยนะสมมุติถ้าจะพาลูกมากินแล้วจะใช้น้ำจิ้มแบบบอกเขาก่อนนะเขาจะได้ทำน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งให้สำหรับเด็กๆด้วย
จริง
ใช่
โหแต่ซี่โครงหมูกับข้าวผัดคุณต้องสั่งเลย
ที่โครงหมูคุณผู้ชมอันนี้ยืนยันการันตี
เพราะฉะนั้นตอนช่วงเย็นๆนะฮะในจันทร์ถึงอังคารเงี้ยแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นกรุณาจองนะเพราะว่าทั้งหมด
ใช่
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวจะมีป้าย reserve ตั้งแล้วเพราะวันนี้ช่วงที่เราถ่ายทำเราถ่ายตอนกลางวันนะครับอันนี้เราขอเลยเพราะว่าเราอยากเสียงดังมากๆวันพุธหยุด
วันพุธนะครับหยุด
ใช่
วันพุธหยุดนะคุณผู้ชมก็เอางี้ดีกว่าช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อใครอยากจะมาก็เนี่ยที่เราขึ้นให้เบอร์
โอ้
ใช่
โทรมาถามโทรมาจองมีไลน์แอดอะไรมีอินสตาแกรมมีอะไรเราลงให้หมดอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าบรรยากาศชิลมากคุณผู้ชมจริงๆแล้วลม
คือเวลาขับรถมามันก็จะซิกแซกหน่อยนะเหมือน
ใช่
มันเย็นตลอดเวลาพี่อ้อยปะ
work
ไม่ถ้าเราชอบเหมือนขับแรลลี่ก็โอเคนะเห็นป้ายพี่คือเห็น RC อ่ะเห็นป้าย RC เยื้องๆเอออย่าง
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เจ้าของจะใส่เสื้อสับปะรดเนี่ยแหละคุณผู้ชมแบบนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยโอเควันนี้มีความสุขก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขลองดูลองใช้ชีวิตดูนะครับหาในแบบฉบับที่ตัวคุณชอบอ่ะแล้วถ้าคุณชอบบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ผมก็ฝากเลยเนี่ย
เงี้ย เนี่ยตัวเนี้ย
Good Boy River View อาหารเขาโอเคหมดเลยนะอร่อยหมดเลยเพราะว่ามันมีความสุขอ่ะตัวอาหารอร่อยบรรยากาศดีแบบนี้ที่จอดรถสะดวกเดี๋ยววันหน้ามารบกวนอีกพี่บอย
ได้เลยครับ
วันหน้ามารบกวนอีกวันนี้มีความสุขครับหาความสุขให้เจอคุณผู้ชมครับแต่ความสุขไม่วิ่งเข้ามาหานะเราต้องออกไปหาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากพี่บอยครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ Good Boy ด้วยขอบคุณทีม Good Boy Riverview ทุกคนด้วยอาหารอร่อยจริงชอบหมูกระทะเนี่ยอร่อยมากหมูกระทะอร่อยมากโอเค
กระทะ
เรือมารับแล้วพี่บอยไปแล้ว
เอาเรือมารับนะ
โชคดี
เออ
บาย
เฮ้ยไอ้ลำนี้ที่เรามานี่
ใช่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 
แล้วกลับไงอะ
เอาไปแล้วเดินกลับแล้วมากกว่า
<laughs> โอเค วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรือ
ับ